ถามหน่อยครับเวลาผมปลูกต้นไม้แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าควรจะใส่ เอ่อปุ๋ยเร่งดอกตอนช่วงไหนสังเกตยังไงกับเวลาผลมันจะแก่แล้วใส่ไอ้เร่งหวานหรือเร่งสุกให้ผลสวยงามเนี่ยควรสังเกตยังไงครับ
ก็อันแรกเลยเนาะก็คือ ที่บอกว่าเราจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ออกดอกเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องหลังจากใบมันเพสลาดแล้ว
ครับ
ใบเพสลาดก็คือใบมันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว นะครับสีบางของสีของใบเริ่มเขียวเข้มขึ้น
ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงได้ดีเหมือนกับคนอะเนาะช่วงเป็นวัยหนุ่มวัยสาวก็จะทำงานได้เยอะ
ครับ
งั้นช่วงนั้นมันจะตอบสนองต่อปุ๋ยดี
ครับ
นะครับฉะนั้นช่วงที่ไม่เหมาะสมที่จะใส่ปุ๋ยที่จะทำให้เกิดดอกเกิดผลเลยก็คือช่วงที่แตกใบอ่อน
ครับ
ไม่ควรใส่เพราะถ้าใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ใบอ่อนเนี่ยไม่ขยายและไม่โตเท่าที่ควรการสังเคราะห์แสงจะลดลง
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นผลเสียเนาะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ใบแก่จัด เพราะว่าใบที่แก่จัดจัดมากๆเนี่ยการคายน้ำมันจะน้อยลงงั้นพอว่าใบมันแก่จัดมันคายน้ำน้อยลงมันจะดูดปุ๋ยได้น้อยลง
อืม
ปุ๋ยที่เราใส่ไปมันจะดูดได้น้อยลง
ครับครับ
นะงั้นเหมาะสมที่สุดก็คือช่วงหลังจากเพสลาดแล้ว
ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยใบมันจะคายน้ำได้เยอะมันจะดูดธาตุอาหารขึ้นไปได้เยอะขึ้น
ครับ ครับ
นะครับส่วนในปุ๋ยที่จะไปเร่งหวาน นะครับก็คือทำให้ผลไม้มีรสชาติดีเนี่ยเราต้องขึ้นอยู่กับผลไม้ชนิดนั้นๆด้วยว่า อายุเท่าไหร่ นะครับอ่ะอย่างส้มเนี่ยจากดอกถึงเก็บเก้าเดือน
ครับ
นั้นเราจะไปใส่เดือนที่แปด แต่ถ้าส้มโอเนี่ยมันแปดเดือนเราต้องใส่เดือนที่เจ็ด อย่างเงี้ย
ก็คือก่อนเก็บเกี่ยวสักเดือนหนึ่งค่อยใส่ปุ๋ย
อ่าสักเดือนหนึ่งแต่ถ้าผลไม้บางอย่างอย่างเช่นพวกแคนตาลูปพวกแตงโมมันใช้เวลาแค่สองเดือนกว่าๆอันไปก่อนเก็บเกี่ยวเดือนหนึ่งไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเพราะว่าช่วงมันสั้นเกินไปแล้วก็อาจจะล่นมาเหลือยี่สิบวันก่อนเก็บเกี่ยว
ครับ แล้วอย่างมะละกอครับอาจารย์
อ่ามะละกอเนี่ยจากจากที่ ออกดอกถึงถึงเก็บผลผลิตเลยเนี่ยเก็บสุกนะ
ครับ
เก้าเดือนแปดเดือน
ครับ
นะครับฉะนั้นเราก็จะไปใส่เอาเดือนที่เจ็ดที่แปดอย่างเงี้ยครับผมอันมันต้องขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ผลนั้นๆด้วย
แล้ว ครับ ขอขออีกอย่างครับอาจารย์แล้วฝรั่งอะครับ
ฝรั่งก็แล้วแต่พันหนักพันเบาก็คือเราต้องใส่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนหรือสักยี่สิบวันก่อนเก็บอย่างเงี้ย
ก่อนเก็บอ๋อครับงั้นสังเกตได้ก็คือก่อนเก็บสักหนึ่งเดือนหรือยี่สิบวัน
ครับ อ่าแล้วแต่ชนิดของไม้ผลนั้นๆ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผม